Toyota Fortuner นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด ห้าสิบ มิล นะครับ หัวบอลมาตรฐาน ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้ ตัวบอลเมาส์สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งาน จะเหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถอดออกได้ มีชุดปลั๊กไฟเจ็ด pin ติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟผ่าหมากติดหมดนะครับ มีกราฟเกลียวด้านล่างนะครับกันบอลเมาส์คอน นะครับกราฟเกลียวด้านล่างกันบอลเมาส์คอนมีสปริงกันคลายนะครับกันหัวบอลหลุด ยึดที่ตัวชัสซีนะครับ ใต้ตัวสเกิร์ต ไม่มีคานโผล่ออกมานะครับ งานเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยแล้วชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ ของ Toyota Fortuner นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ